ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า นี่วันนี้ก็ลุงพาหลง ก็จะพาเพื่อนๆ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ตอนที่ว่าเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนนะครับ บรรยากาศก็จะสดชื่น เฮ้ย สดชื่นจริง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่อยู่ในเมือง อยู่แบบวุ่นวายวุ่นวายอะเนาะ พอมาได้เห็นบรรยากาศที่สดชื่น สูดอากาศแบบ <sighs> คือเมื่อคืนเราฝนตกหน่อยนะครับ บรรยากาศก็เลยสดชื่น มันจะมีหมอกอะไรแบบนี้ครับ มันสดชื่นมาก ได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้คือเสียงกระรอก เดี๋ยวผมจะพาให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ผมก็มีแค่บรรยากาศที่สดชื่นนะครับ จะมอบให้ทุกคนได้มาสดชื่นกับผมด้วยนะครับ เห็นหมอกไหมครับ สดชื่นมากครับ บรรยากาศทางชนบทแบบนี้นะครับ ให้ดูแบบว่าสดชื่น 363 365 เลยครับ <laughs> โอ้ สดชื่น ก็หวังว่าทุกคนจะสดชื่นเหมือนผมนะครับ งั้นก็ จะมีวัว แม่วัวอยู่ครับ นี่นี่นี่ นี่เพื่อนๆรู้จักไหม ความสดชื่นกับดอกสีตรัง นี่คือดอกสีตรังนะครับ ดอกสีม่วง สวยงามมาก เริ่มรู้สึกสดชื่นหรือยังครับ สดชื่นมาก พร้อมบรรยากาศที่ แบบชนบทชนบทนะครับ สดชื่นจริงๆ นี่ก็จะเป็นเสียงนกปรอดนะครับ <laughs> สวยงามมากครับ ดูท้องฟ้าครับ มีแต่หมอกนะครับ สดชื่นไหมครับ <sighs> ความสุขเล็กๆครับ ว่างๆก็ ทุกคนนะครับ พักผ่อนมั่ง อย่ามัวแต่ทำงานนะครับ หาอะไรสบายๆใจ เที่ยว เดินป่าหรือ ชมอะไรก็ได้ที่ว่าเป็นของที่ สวยๆงามๆทำให้เราสบายใจ มีความสุข อันนี้คือต้นหมาก สดชื่นมากครับ นี่ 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 เมื่อวันก่อนเนี่ย เด็กๆ ครับ เขามาวิดปลากัน ความสุข อ้าว เรามาดูแบบธรรมชาติดีกว่า บรรยากาศบ้านๆ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทางชนบท อากาศก็สบาย ต้องทำอย่างนี้สิ อย่างนี้ดีครับ คือช่วงนี้จะเป็นช่วงต้นพืช ว่าเถาวัลย์พวกนี้จะ ผลไม้จะออกดอกนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมของดอกไม้ แต่นี่น่าจะเป็นกลิ่นของต้นปด กลิ่นหอมแบบนี้ครับ มันจะคล้ายกับดอกส้ม ดอกส้มโอ แบบดอกส้มแบบเนี้ย กลิ่นจะคล้ายๆ กัน ความหอมของมันนะ ต้นปดนี่ นี่ มีรอย คือนี่ดูยอดของต้นปดนะครับ เป็นรอยอยู่เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะสากเหมือนกระดาษทรายอะ ยอดของมัน มันร้ายกาจมาก แต่ว่าความหอมของดอกของมันนะครับ หอม ชมธรรมชาติดีกว่า หายยังครับ ห่างงงว่าผมว่าถามว่าหายอะไร ความเครียด หายยังครับ ที่ได้มาเห็นอากาศที่สดชื่น อย่าเครียดนะครับ อย่าเครียด เอ้า เจ้าแมวส้ม แมวส้ม ยังมาทำอะไรแถวนี้มา เอ้ย โอ้ย นี่ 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 <laughs> แมวส้ม แมวส้ม เออ ทำไมเนี่ย ไม่รู้ <laughs> สงสัยจะมาหากินนะครับ โอเคครับ เหมือนเราซึมซับความสดชื่นตอนเช้านี่ได้มากพอแล้ว วันนี้ก็ คลิป เอา ไม่ใช่วันนี้ครับ คลิปนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เนื่องจากดื่มด่ำกับความสดชื่น ยามเช้าหลังฝน พอแล้ว หายแล้ว ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ ให้ลุงพาหลงด้วยนะครับ สวัสดีครับ